เราสูญเสียอะไรไปเราได้อะไรมาและอะไรที่เราอยากเปลี่ยนแปลงนะคะ เชิญค่ะเปิดเวที
ขอแลกเปลี่ยนนะคะอันนี้
ค่ะ
ค่ะขอแลกเปลี่ยน เมื่อปี 2008 เนี่ยก่อนที่จะแต่งงานนะคะก็รู้จักกับสามีแล้วก็สิ่งหนึ่งที่คิดหนักตอนที่เลือกตัดสินใจว่าจะคบหรือไม่คบเพราะว่าเราต่างกันเยอะนะคะ ทั้งเรื่องอายุแล้วก็เรื่องวัฒนธรรมทีนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่คิดว่าตัดสินใจได้ถูกแล้วก็ได้ถามเขาในวันที่เลือกว่าจะคบหรือไม่คบเนี่ยเราได้ คือแก้วก็เป็นคนตรงนะคะ ด้วยความเป็นนักบัญชีเนาะ <laughs> ก็จะมีบุคลิกส่วนตัวที่จะแบบ คล้ายพี่ป๊อกอะค่ะคือทุกอย่างต้องมีหลักฐานพูดอ้างอิงอย่าพูดลอยๆจะไม่เชื่อเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ทีนี้ก็เลยเสนอเขาไปว่าเอาอย่างนี้นะ คุณเขียนมาว่าแฟนที่ดีแล้วก็ภรรยาที่ดีที่คุณต้องการเนี่ยคืออะไร
อือฮึ
แล้วก็ข้อดีข้อเสียของคุณคืออะไร แล้วก็ในส่วนตัวเราเราก็จะเขียนว่าข้อดีข้อเสียของเราคืออะไรแล้วก็ ความคาดหวังในการมีครอบครัวของเราคืออะไร เนี่ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าการที่เราเปิดใจพูดคุยกันในวันนั้นเนี่ยทำให้เรามีความสุขเสมอมา13 ปีที่แต่งงานมาค่ะ เรารู้สึกว่า เราพูดกันหนักวันนั้นพูดกันจนเคลียร์แล้วก็เปิดใจแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราพร้อมจะฝ่าฟันไปด้วยกันทุกอย่างอะค่ะ ก็อยากแลกเปลี่ยนนะคะ
ว้าว อยากฟังจากน้องที่มาใหม่ สองท่านเนี่ยน้องสุนันทากับน้องค่ะ
ค่ะ
มีอะไรอยากจะแชร์กับพวกพี่ไหม
อยากค่ะอยากจะแชร์มากเลยค่ะ <chuckles> ค่ะเอาแบบสั้นๆนะคะก็คือสิ่งที่ หนูนะคะสูญเสีย <chuckles> นะคะก็คือ
อืม
เพื่อนที่ไทยค่ะเพราะว่าตอนอยู่ไทยเอมี่จะแบบมีเพื่อนเยอะมากแล้วก็เฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนไปเที่ยวกันบ่อยมากแล้วก็ไลฟ์สไตล์เนี่ยก็จะเป็นแบบอิสระค่ะ
อือฮึ
แบบเลิกงานแล้วก็ไปตลาดนัดไปเที่ยวไปหาของกินขนมกินแต่ว่าอยู่นี่ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะคือแบบว่า
อือฮึ
คือเปลี่ยนไปมากเลยค่ะแล้วก็แต่ว่าเอคิดว่าสิ่งที่เอได้มานะคะก็คือเอได้เรียนรู้ภาษาใหม่เพิ่มขึ้นค่ะก็เป็นความรู้ที่เอคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เป็นอะไรใหม่ๆที่เอได้รับนะคะแล้วก็ได้เงินเดือนเยอะขึ้นกว่าที่ไทยเยอะมากค่ะ
ม
ถ้าเปรียบกับค่าเงินนะคะ แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ซึ่งเป็นเพื่อนสวิสนะคะ
อือฮึ อือฮึ
ก็ เพื่อนไทยกับเพื่อนสวิสก็จะมีความแตกต่างกันด้วยค่ะ ในการแบบว่าพูดคุยแลกเปลี่ยนอะไรกันแบบนี้นะคะ มันก็จะไม่เหมือนเพื่อนไทย เพื่อนไทยก็จะแบบว่า รู้ทุกรายละเอียด รู้ลึก <chuckles> รู้เกินกว่าเพื่อนอีกนะคะ บางทีแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนที่สวิสเราก็จะมีความเกรงใจในการพูดคุยกันค่ะ
อะฮะ อะฮะ
ไม่ได้เหมือนเพื่อนที่ไทยค่ะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงก็คือเอได้ออกจาก comfort zone นะคะ ก็คือ
อือฮึ
อยู่ไทยเนี่ยก็ วันๆหนึ่งก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ เลิกงานหาขนมกินกลับบ้านนอนค่ะ <chuckles> แล้วก็พอมาอยู่ที่นี่นะคะ
อือฮึ
เลิกงานก็ต้องแบบว่ามาหาความรู้เกี่ยวกับภาษาเพิ่มอีก แล้วก็มาหาว่าเราจะพัฒนาตัวเองยังไงทำอะไรต่อไปในอนาคต
อืม อือฮึ
วางแผนอนาคตค่ะ แล้วก็มีความกล้าคิดกล้าทำมากขึ้นค่ะ
อือฮึ
เพราะว่าเหมือนเวลาเราต้องไปติดต่อ สถานที่ต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวัน
อือฮึ
เราก็ต้องกล้าที่จะไปพูดกับเขาค่ะ ถ้าเราไม่กล้าเราก็ทำอะไรไม่ได้ ยืนยิ้มอยู่อย่างเดียวไม่ได้ ต้องแบบว่ากล้าที่จะพูดค่ะ
อือฮึอือฮึ อือฮึ
นี่ค่ะก็เป็น
อือฮึ
3 สิ่งที่สูญเสียได้มาแล้วก็เปลี่ยนแปลงค่ะ
ค่ะ ยอดเยี่ยมเราบันทึกไว้แล้วแล้วยังไงเดี๋ยวทีมบันทึกเนี่ยเราอาจจะต้องแบบทำเป็นเคสเคสไปเลย งั้นฟังน้องพัสุนีต่อ
ค่ะ
<chuckles> ของแจ๊สนะคะ สิ่งที่สูญเสียไม่ อย่าเรียกว่าสูญเสียเลยสิ่งที่ขาดหายไป ก็คือหน้าที่การงานที่ว่าเรามีความมั่นคงตอนอยู่เมืองไทยค่ะ
อือฮึ
แล้วก็สิ่งที่ได้มาที่เห็นได้ชัดเลยก็คือคุณภาพการศึกษาของลูกทั้ง3คนนะคะ
อือฮึ อืม
เหตุผลสำคัญที่ตัดสินใจมาที่นี่ก็เพราะลูก เพราะว่าสามีอยู่เมืองไทย10ปีด้วยกัน รู้จักกันมา10 13 14ปีอะค่ะเขาอยากอยู่เมืองไทยเขาไม่เคยอยากกลับมาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยสภาวะสังคมที่มีความตึงเครียดเพราะว่า
อือฮึ
ถ้าทำงานก็ต้อง ใช่ไหมคะอย่างที่รู้ๆกันแล้วก็เขาชอบไลฟ์สไตล์ที่เมืองไทยแต่สำหรับแจ๊สเองอ่ะแจ๊สอยากย้ายมาอยู่ที่นี่เพราะแจ๊สเป็นคนที่
อือฮึอือฮึ
strict คือแจ๊สอ่ะมีไลฟ์สไตล์ชีวิตอ่ะเหมือนคนสวิสมากกว่า
อือฮึ
แฟนส่วนแฟนเขาอ่ะคือสลับกันนะคะแจ๊สต้อง
อือฮึอือฮึ
force เขาอยู่1ปีอะค่ะกว่าเขาจะกลับมาอยู่ที่นี่ได้เพราะฉะนั้น
อือฮึ
คือตัวเองอยากมาอยู่ที่นี่เอง
เออ
ใช่ค่ะก็เลยคิดว่าแจ๊สไม่ได้เสียอะไรเลยแต่ว่าแฟนอ่ะเขารู้สึก สูญเสียไลฟ์สไตล์ชีวิตที่ชิลๆที่เมืองไทยอะค่ะ ตรงกันข้าม <chuckles> ตรงกันข้ามด้วยซ้ำไปแล้วก็เด็กๆทุกคนตอนนี้ก็คือกลมกลืนกับเด็กที่นี่หมดแล้วเพราะว่าเขาสามารถพูด
อือฮึ
Berndeutsch ได้ก็คือ
อือฮึ
ไม่มีปัญหาเลยส่วนตัวแม่ก็คือ พื้นฐานก็คือพูดได้ก็คือทำงานโรงแรมกับแฟนนะคะคือเราทำงานด้วยกันอยู่โรงแรมเดียวกันมาหลายปีแล้วก็
อือฮึ
เรื่อง เขาเรียกว่าเรื่องอะไรอ่ะคือการใช้ชีวิตอะค่ะคือเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนยังไงมาอยู่ที่นี่ก็คือเรามาสวิตเซอร์แลนด์ทุกปีอยู่แล้วเราก็คุ้นเคยกับครอบครัวของสามีส่วนเรื่องที่ต้องปรับตัวหนักที่สุดก็คือต้องยกให้สามีอะค่ะเรื่องการทำงานเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะสังคมสวิสที่เขาต้องกลับมาใหม่หลังจากที่ห่างหายไป13ปี
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ส่วนตัวแจ๊สตอนนี้ก็เริ่มพัฒนาตัวเองโดยการเริ่มต้นเรียนภาษาซึ่งเราก็อยู่ระดับ A2 ละตอนนี้ก็เริ่มเรียนได้ครึ่งทางแล้วค่ะแต่ติดปัญหาตรงโควิดที่ว่าเรียนต่อไปไม่ได้ ต้องรอ
อืม
สักพักหนึ่งค่ะก็คิดว่าสวิตเซอร์แลนด์โอเคสำหรับตัวเองค่ะ ตอนนี้
ยอดเยี่ยม
ค่ะ
กรณีของแจ๊สนี่พี่ขอเรียกว่าครอบครัวสวนวัฒนธรรม
ใช่ค่ะ
คือสามีจะไปไทยภรรยาจะมาสวิสเนาะ แล้วก็ส่วนของสุนันทาพี่ประทับใจคำว่า comfort zone เนาะตอนนี้เราได้ keyword 2อันนะสวนวัฒนธรรม comfort zone แล้วมันเป็นจริงว่าคนที่เสียสละไม่ใช่เราหรอกคนเดียวนะเขาเสียด้วย ไม่ว่าเราจะอยู่ด้วยกันอยู่ประเทศเขาหรืออยู่ประเทศเรามันเสียทั้งคู่ คำว่าเสียเนี่ยเสียเพื่อได้ เสียเพื่อสร้างอนุวัฒนธรรม นะอนุวัฒนธรรมที่เป็นครอบครัวลักษณะเฉพาะของตัวเองเนาะเป็นต้นว่าสามีก็ปรับตัวตรงนี้หรือเรื่องของบทบาทและเห็นไหมว่า คุณค่าแห่งความคิดเห็นของเราเนี่ยได้รับการยอมรับจากเขานะ แจ๊สลอง imagine ว่าสมมุติว่าจะโน้มน้าวเอางี้ ผู้ชายคนหนึ่งที่จะถูกโน้มน้าวให้ย้ายตามความปรารถนาของภรรยามันมีเรื่องของความรักด้วยส่วนหนึ่งแต่มันมีเรื่องของการที่เขาเคารพความเป็นคนของเรา นะความเป็นคนและความที่เราเลือกได้และ การมีความคิดของเรา เนาะแล้วในส่วนของ <coughs> เรื่องของ ตรงนี้เนี่ยมันมีคุณค่าเราอย่าทิ้งนะคะพี่ป๊อกคิดว่าพี่ป๊อกได้ตรงนี้เยอะและส่วนที่น่าประทับใจของแก้วคือคุยกันให้รู้เรื่องตั้งแต่แรก ทำคือส่วนใหญ่เราจะอยู่ภายใต้ความคาดหวังว่าก็เธอรวยกว่าเธอก็จัดไปกับสองฉันอยากไปเห็นเมืองนอกช่างมันอะไรก็ไม่รู้แหละ อะไรอย่างเงี้ยนะหรือครอบครัวหลายคนบอกว่าครอบครัวที่บ้านมีส่วนมากว่า แต่งไปเถอะผัวเองอะแบบเนี่ยอะไรนะแบบมีเงินจะได้เอามาช่วยครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เกิดขึ้นได้พี่ประทับใจพี่คิดว่าวันนี้เราได้ good practice ตัวอย่างของวิธีคิดวิธีเตรียมที่ดีนะ พูดให้ชัดๆไปเลยข้อดีข้อเสียความคาดหวังแล้วก็อภิปรายรู้ว่าตัวเอง สร้างออกจาก comfort zone หรือไม่ออกจาก comfort zone แล้วรู้ว่าจุดสำคัญที่จะต้องทำคืออะไรภาษา งาน นะภาษาทำให้เกิดงานนะแล้วก็อันถัดไปคือ respect นะคะ แล้วก็การเตรียมพร้อม คืออย่างแจ๊สพร้อมเพราะว่าไปมาบ่อย ไม่ใช่มีแค่ความฝันว่าฉันไปสวิสแล้วฉันมีความสุขแต่เห็นแล้วว่ามันเป็นยังไงถึงก็จะไปนะคะ อาจจะพูดได้ว่าพวกเราเหมือนกับว่า มันมีโชคดีอยู่ตรงนั้นด้วย แต่คนที่อาจจะต้อง มาตะเกียกตะกายใหม่อย่างเจี๊ยบมาแล้วไม่รู้อะไรเลยกระเป๋าก็มาไม่ครบแถมมาเจอ4ภาษาในที่เดียว นี่คิดว่าจะเป็นภาพของหญิงไทยหลายคนว่าเราอยู่ฝรั่งเศสก็จริง แต่ว่าเราต้องเจอเผชิญกับภาษาเยอรมันไม่ใช่น้อยนะ มัน mix ไปหมด แล้วภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาที่ได้รับการยอมรับ ที่นี่นะคะ มี ท่านใดจากนอกสวิสที่อยากจะแชร์ไหม ไม่ว่าจะเป็นรจรินหรือว่าสิริขวัญหรือว่าจู้ ขอรับฟัง ใครก่อน จู้
ของจูนะคะ มาอยู่ที่เมืองนอกเนี่ยมีความรู้สึกว่าชีวิตประจำวันด้วย การใช้ชีวิตประจำวันนะคะค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะค่ะเหมือนกับ น้องอีกคนหนึ่งเมื่อกี้ที่บอกค่ะอยู่เมืองไทยเราหลั่นล้าทำงานเสร็จเราก็คือไปเที่ยวกับเพื่อนๆเฮฮาปาร์ตี้แต่มาอยู่ที่นี่เนี่ย ทุกอย่างมันเหมือนกับว่ามันค่อนข้างจะ จำกัดนะคะก็คือทำงานเสร็จ ด้วยความที่มันไม่ใช่เมืองที่เราคุ้นเคยไม่ใช่ประเทศของเราเพราะฉะนั้นเพื่อนเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมีจำกัดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือพยายามที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆให้มันเยอะที่สุดเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิต อย่างมีความสุขแล้วก็ ยังไงล่ะ ใช้ชีวิตให้ดีที่สุดที่นี่อะค่ะพยายามที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆเพื่อในชีวิตประจำวันนะคะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะจูงั้นขอรจรินแล้วก็ถ้าน้องอยากจะเพิ่ม ผนวกท้ายนะคะค่ะ
ค่ะ ในด้านประสบการณ์ของอ้อนะคะ คือในเรื่อง การเสีย การเสียเนี่ยคือมันเป็นเรื่องปกติในการเรื่องการปรับตัวเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็เรื่องเพื่อนเรื่องที่เราต้องปรับตัวมาทางด้านสังคมเขามากกว่า แต่อ้ออยากจะพูดในส่วนที่ดีซึ่งโดยหลักแล้วถ้าเรายังอยู่เมืองไทย เราจะไม่มีความคิดแล้วก็แนวคิดแบบนี้เลย คือในเรื่องการเปลี่ยนตัวเองเป็นอย่างมาก เปลี่ยนแนวความคิด มีการวางแผนมากขึ้น จะทำอะไร ก็มีการวางแผนคิดให้มากขึ้นแล้วก็คิดให้ถี่ถ้วนขึ้น แล้วก็เรื่องการเรียนรู้เรื่อง ภาษา เรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมแล้วก็การวางตัว แล้วก็ ศรีภรรยา
<chuckles>
ที่เพราะว่าคนกรีกเนี่ยค่ะเขาจะเป็นมีกลิ่นไอของคนเอเชียอยู่เขายัง
อืม
ไม่ยุโรปเลยซะทีเดียว
อือฮึ
เขายังต้องการคือ ผู้หญิงที่ยังเป็นศรีภรรยาอยู่ ที่ดูแลครอบครัว แล้วคนกรีกจะมีเนียบเรื่องด้านความสะอาดมากมาใหม่ๆนี่
อืม
คนไทยยังไม่ขนาดนั้นแต่ว่ามาอยู่แล้ว
อือ
รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมสามี ขนาดออกกำลังกายก็ยังก้มมองใต้ทีวีว่ามีฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ปรับตัวเองค่อนข้างเยอะแต่รู้สึกว่าภูมิใจในการปรับตัวครั้งนี้ เราก็อยากจะคิดว่าถ้าตัวเองได้มีการปรับตัวแบบนี้ตั้งแต่อยู่เมืองไทยคงจะดีมากๆเลย
ค่ะ ว้าว ว้าวโอ้ยอดเยี่ยมมีก่อนค่ะน้องพินุสรณ์
ค่ะ
เสีย
อือฮึ
เสียนี่อาจจะเสีย ครอบครัวที่ไทยนะคะที่จะไม่มีโอกาสไปดูแลคุณแม่หรือว่าอะไรอย่างใกล้ชิด
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เสีย ความเขาเรียกว่าอะไรอะอาชีพที่อาจจะอยากสามารถจะมีได้เหมือนกับ
อือฮึ
ถ้าอยู่ไทยอะนะคะอาชีพ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สรุปเลยว่า 25 ปีเศษๆที่อยู่เนี่ยที่อยู่มาในหลายประเทศนะคะเป็นคนไทยแต่อยู่อังกฤษอยู่อเมริกาอยู่ฝรั่งเศสเนี่ย ได้มากกว่าเสีย แต่ว่า สิ่งที่น้องอยากจะแชร์กับกลุ่มของพวกเราก็คือน้องและเดฟเนี่ยเราทั้งคู่อายุใกล้ๆกันเราอายุ27 27 ปีI'm sorry <laughs> ไม่ใช่27 46 ปี
หลอกได้สนิท
ลดอายุตัวเองแล้ว46 ปีและ47 ปีแต่เราทั้งคู่เนี่ยค่ะเราคิดว่าเราเป็น generation ที่อย่างน้องเนี่ย มันน้องไม่ใช่ไทย มากๆเดฟก็ไม่ใช่อังกฤษเราเป็น generation ที่เกิดที่เหมือนกับว่าเราเป็น international อะค่ะเป็นกลุ่มที่
อืม
international เราคิดว่าเราเป็นพลเมืองของโลกการที่อยู่ต่างประเทศอะค่ะมันทำให้เราอะ โตแล้วก็เก่ง ส่วนตัวน้องนะคะทำอะไรได้มากมายถ้าอยู่ไทยคงทำไม่เป็นอย่างเช่นตอนอยู่ไทย อายุตั้งเท่าไหร่นะ22ยังทำไข่เจียวไม่เป็นเลย21ยังหุงข้าวไม่เป็นเลยอะค่ะคือพอ
อือฮึ
ออกมาอยู่ต่างประเทศออกมาด้วยการศึกษาต่อ ต้องอะไรนะต้องมาหัด ทำอาหารใหม่อะค่ะแต่หลังจาก25ปีผ่านมาโอ้ เดี๋ยวนี้ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะก็ได้มากกว่าเสียค่ะ
ขอคุณตุ๊กค่ะ
โอเคค่ะ รู้สึกว่าทุกที่ทุกคนพูดมาน่าสนใจมากเลยนะคะ น่าสนใจต่างคนก็ต่างมีมุมมอง ต่างคนมาจากที่เดียวกัน ที่เดียวกันก็คือ มาจากแหล่งเมืองไทยเหมือนกัน แล้วเราก็มาอยู่ที่ต่างประเทศเหมือนกัน ในหัวข้อที่ว่า ได้ เสีย เสียหรือได้ ตุ๊กขอ พูดว่า สิ่งที่เราเสียไป ถ้าเราใส่ใจ เราจะได้กลับคืนมา ทุกอย่างที่เราเสียไปใช่ไหมคะ เช่น เราเสียครอบครัวไป ถ้าเรา ตั้งใจ หมั่นที่จะ ปลูกฝังแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ อย่างเพื่อนเราเสียไป ถ้าเรามัวแต่คิดว่าเราเสียใจ เราเสียเพื่อนคนนี้ไป โลกยังอีกกว้างค่ะ เราสามารถที่จะมีเพื่อนใหม่ที่นี่ได้ ครอบครัวเราเสียครอบครัวไป แต่เราก็มีครอบครัวใหม่ แล้วสิ่งที่ได้มามากกว่านั้นก็คือ เดี๋ยวนี้โลกมัน ไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนเนี่ยตุ๊กมายังจำได้มาใหม่ๆนี้ ร้องไห้มากเลย2 ปีถึงจะได้ไป เห็นมาใหม่ๆนี่ก็คือเห็นเครื่องบินก็ร้องไห้อะเห็นพระจันทร์ก็ร้องไห้เพราะว่าคิดถึงบ้าน แต่มาเรียนเราก็ไม่บอกเนาะกลัวที่บ้านเสียใจ2 ปีถึงจะเก็บเงิน คือตอนนั้น มีเวลาเยอะ เพราะว่าเรียนภาษาอะไรก็ว่าไป แต่ไม่มีสตังค์แต่เดี๋ยวนี้มันกลับกัน ตอนนี้พอมีสตังค์แล้วจะไม่มีเวลา ทีนี้ตอนนี้เราพูดเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ เกี่ยวกับด้านบุคคล บุคคลที่เราเสียไป เราก็จะได้บุคคลใหม่เข้ามา แต่บุคคลน่ะที่เสียไปเนี่ย มันไม่ได้เสียไปอย่างที่เขาจากไป เพียงแต่ว่าเวลา ที่อยู่มันแตกต่างกัน แต่ถ้าเรา manage ได้ คือการถ้าเราใส่ใจที่ จะโทรหาเขาเขียนหาเขา อันนี้ต่างหากนะคะที่มันสำคัญ เหมือนคุณพ่อคุณแม่หรือพี่น้องเนี่ย ถ้าเราอยู่เมืองไทยเหมือนกัน แต่เราไม่ใส่ใจกัน เราก็ไม่เจอกัน อยู่ที่นี่ เดี๋ยวนี้สามารถที่จะออนไลน์ถ้าสามารถที่จะไลน์คุยกันเนี่ย มันมองทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ให้มันเป็นอะไรที่ positive งานเสียไป ใช่ แต่เราใส่ใจเนาะ เราก็จะได้งานกลับมา ภาษาที่เรายังไม่ได้ เหมือนอยู่ที่นู่น เราพูดภาษาไทย ภาษาพ่อแม่เรามานี่ ถ้าเราตั้งใจเราเรียนรู้ เราก็จะได้ภาษานั้น กลับคืนมา สรุปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเสียไปอะนะคะ เมื่อถึงเวลาแล้ว เราจะได้มันกลับมา เราจะได้ของที่เราคิดว่า เราเสียไปเนี่ย จะได้เป็นผลบวกกลับมาสรุปแล้วมันจะบวกบวกมันอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะทำกับสถานการณ์นั้นยังไงถ้าเราสิ่งที่เราเสียไปนะคะขอพูดอีกครั้งสิ่งที่เราเสียไปถ้าเราใส่ใจ เราจะได้กลับคืนมาค่ะ
ค่ะ
ขอ
ขอบคุณ
พูดในเรื่องเสียได้เท่านี้ค่ะค่ะ
ค่ะ
พี่สุนันทาแล้วก็พี่จันแล้วก็พี่ป๊อก
มีท่านใดที่จะพูดพี่สุนันทาไรเคนบักเนี่ยก็ยังไม่ได้ถามนะขอบคุณขอโทษทีค่ะ
พี่ขอพี่แชร์นิดนึงก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะอันที่จริงแล้วน้องๆที่เข้ามาร่วม สัมมนาวันนี้ก็ได้พูดไปหมดทุกจุด ทุกส่วนไปหมดแล้วนะคะก็มีเสริมนิดหน่อยเท่านั้นว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องการสูญเสียหรือว่าการได้รับอะไรต่างๆเนี่ย มันก็เหมือนกับที่น้องๆทุกคนได้เอ่ยมาแล้วนะคะ เช่นว่าความ ห่างไกลจากครอบครัว ทางเมืองไทยนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ นับว่าโชคดีก็คือว่าในช่วงที่ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยเรามีไลน์เข้ามาทำให้ เราสามารถที่จะ ติดต่อประสานงานไปทางเมืองไทยหรือที่ไหนก็ได้ทั่วโลกได้อย่างใกล้ชิดนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนที่เสริมเข้ามาแม้ว่าจะไม่เหมือน ที่เราจะไปเจอกันจริงๆเจอแล้วจับมือกันหรืออะไรเนี่ยแต่ก็ยังดีกว่าเมื่อสมัยก่อนซึ่ง ใครก็ทราบว่าถ้าเผื่อมาเมืองนอกก็ต้องมีอย่างเดียวที่ติดต่อทางบ้านคือเขียนจดหมาย นะคะ พี่เคย <coughs> ไปอยู่เมืองนอก เขียนจดหมายไปทางบ้านกว่าจะได้รับกลับมาต้องใช้เวลา1 เดือนนะคะกว่าจะออกจากประเทศหนึ่งไปประเทศหนึ่งหมดไปละ15 วันกว่าจะรอเขาจะตอบกว่าจะอะไรเงี้ย ซึ่ง มันเป็นอะไรที่เป็นการรอคอยซึ่งมันนานมาก ปัจจุบันนี้มันก็รวดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เติมเต็มในสิ่งที่เรียกว่าเราสูญเสียแม้มันจะไม่ 100% แต่ก็ ดีขึ้นมาก มากๆนะคะ ในส่วนที่ได้เนี่ยก็ได้คืนภาษา แน่นอนว่าเราอยู่เมืองไทยก็เรียนได้ภาษาเยอรมันฝรั่งเศสอังกฤษเรียนได้แต่ว่า เราคงจะไม่มีโอกาสที่จะ ได้ใช้มัน อย่างจริงจังเหมือนกับอยู่ณขณะนี้นะคะในขณะที่มันมาอยู่ที่อังกฤษฝรั่งเศสหรือสวิสหรือเยอรมันก็แล้วแต่อันนี้คือเป็นส่วนที่ได้นะคะ อันที่จริงแล้วเนี่ย ถ้าเรามองในแง่บวกเนี่ยนะคะ ในการที่มาอยู่ในต่างประเทศไม่ว่าจะอยู่ในสถานะมาทำงานหรือว่ามามีครอบครัวหรือมาเรียนหนังสือเนี่ย มันมีแต่ได้อย่างเดียวนะคะมีความรู้สึกว่า ถูกแล้วไอ้การที่ได้มาเนี่ยมันก็จะต้องมีอุปสรรคเช่นว่าในการที่เรียนหนังสือเนี่ยโอ้ภาษาก็ไม่เข้าใจเรียนก็ยากอะไรสิ่งเหล่านี้เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้เราเนี่ย ก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ในชีวิตประจำวันจนกระทั่งว่าเรารู้สึกว่าตอนนี้เราอยู่ได้แล้วสบายแล้วเป็น comfort zone อย่างที่น้องคนหนึ่งได้เอ่ยพูดนะคะ แต่ใช่ละว่ากว่าจะมาถึงวันณขณะนี้มันต้องใช้แรงใช้ สติปัญญาต่างๆต่อสู้นะคะ ก็ขอบคุณ ที่สมาคมจัดหัวข้อนี้ให้พวกเราได้รับฟังนะคะก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจหัวข้อหนึ่ง ซึ่งสมาคมก็จัดอะไรดีๆขึ้นมาเยอะมากมายนะคะซึ่งบางทีพี่ก็ได้ไปร่วมบ้างไม่ได้ไปร่วมบ้างต้อง ติดขัดทั้งเรื่อง ครอบครัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับท่าน วิทยากรด้วยนะคะ ไม่ทราบว่าจะเอ่ยชื่อถูกไหมนะคะคุณชัด
จงเจริญ
จงเจริญขอโทษค่ะตัวมันเล็กมาก อ่าน ไม่ค่อยเห็นชัดนะคะขอบพระคุณคุณจงเจริญแล้วก็ทางสมาคม ทางคุณกุหลาบคุณจารีและท่านอื่นๆที่จัดให้มีรายการนี้ค่ะขอบพระคุณมากจริงๆค่ะ
ยินดีค่ะ ขอเชิญพี่จรีค่ะ ขอบพระคุณพี่เช่นกัน
ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่สุนันทานะคะ ที่แบ่งปันประสบการณ์นะคะ จรีเนี่ย คือ มากกว่าครึ่งชีวิตเนี่ยว่าที่จริงก็อยู่ที่สวิส
อืม
อยากจะขอพูดเรื่องนิดนึงต่อเนื่องแก่คำว่าสูญเสีย นะคะ ไม่อยากให้ใช้คำนี้เลย ความจริงเราไม่ได้สูญเสียอะไรเลยจริงไหม
ค่ะ
มันเป็น ประสบการณ์ที่เราเปลี่ยนจากตรงนึงไปอีกที่หนึ่งเท่านั้นเองนะคะเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงมากกว่าเนาะ
อืมอืม
นะคะที่เราจะต้องยอมรับแล้วก็ปรับตัวใช่ไหมคะ
อืม
เรามาทุกคนนี้ ที่สังเกตดูผู้ร่วมเข้าสัมมนาทุกท่านตอนนี้คือพวกที่ สามารถปรับตัวผ่านอุปสรรคมาแล้ว นะคะมีชีวิตที่ดีนะคะ ก็อยากจะบอกว่าขอให้ทุกคน นะคะเหมือนกับเป็น ตัวกลางหรือเป็นสื่อหรือเป็นตัวแทนที่สามารถที่จะพูดคุยกับเพื่อนๆคนไทยที่มาอยู่ที่นี่ได้นะคะว่าการปรับตัวของเราเนี่ยที่จะให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะครับ แชร์กันแนะนำกันนะคะ หลักการก็ สิ่งสำคัญก็คือภาษาถูกไหมคะ อย่างหนึ่งที่จะต้องเรียนคือภาษาและการปรับตัวนะคะเรียนรู้ที่จะปรับตัวที่ แน่ๆคือ จะดีขึ้นในทุกมิติถูกไหม นะคะรู้เขารู้เรานะคะก็ฝากอันนี้ให้ทุกๆคนช่วย เพื่อนๆของเราที่จะมา ที่ยังอาจจะยังเพิ่งมาอยู่นะคะหรือกำลังจะมานะคะแล้วก็ขอขอบคุณท่านวิทยากรนะคะน้องป๊อก แล้วก็น้องๆน้องแมวน้องยานะคะที่ช่วยกันดำเนินงานการเสวนาในวันนี้ขอบคุณมากทุกๆคนค่ะ
คุณค่ะ
ค่ะ
พี่ป๊อกมีอะไรสรุปไหมคะพี่
อาจจะสรุปจากการพูดคุยแป๊บเดียวว่าหัวข้อเราคือครอบครัวข้ามวัฒนธรรมรู้เขารู้เราเราคุยกันตั้งแต่แรกว่ารู้เราสำคัญสุดนะคะ และสิ่งที่ได้วันนี้ก็คือครอบครัวข้ามวัฒนธรรมเนี่ยมันไม่ใช่อะไรเลยนอกจากความเป็นประชากรโลก และเรื่องของการเปลี่ยนผ่าน จากวัฒนธรรมหนึ่งไปสู่อีกวัฒนธรรมหนึ่งแล้วการรวม2วัฒนธรรมและ3 4 5ในสิ่งแวดล้อมที่เรามาใหม่นะคะ การรู้เขารู้เราในนั้นมันเป็นเรื่องของการวินวิน ไม่มีใครได้ไม่มีใครเสียนะคะสิ่งที่ได้ไปเพื่อให้เกิดสิ่งใหม่มาเหมือนเราเผาอะไรไหม้เพื่อให้เกิดพลังงานนะคะมันไม่ สสารทั้งหลายอยู่คงที่แต่เปลี่ยนรูปนั่นคือ transformation ของพวกเราทั้งหมดนะคะและเรื่องของการ ขยายเรื่องของการเปลี่ยนจาก comfort zone เก่าเป็น comfort zone ใหม่และเรื่องที่ท้าทายคือในระหว่างการเปลี่ยนผ่านมันจะมี uncomfortable zone อยู่เสมอ นั่นคือสิ่งที่สำคัญว่าเราจะผ่านมันได้อย่างไรนะคะและพี่จารีได้แนะนำว่าพวกเรา ยุครุ่นที่ได้มีชุดประสบการณ์แล้วเนี่ยขอให้ มีส่วนช่วยให้ประสบการณ์การเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ครอบครัวข้ามวัฒนธรรมสวนวัฒนธรรมครอบครัวของประชากรโลกเนี่ยเป็นไปได้อย่างสวยงามพี่ป๊อกในฐานะวิทยากรและผู้ดำเนินรายการขอบคุณสำหรับทุกความคิดเห็นนะคะแล้วก็เป็น คุณค่าของการเสวนาครั้งนี้เนี่ย 80% อยู่ที่สิ่งที่พวกเราแลกเปลี่ยนกันวันนี้ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณทุกท่านแล้วก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แฟติก ใครพูดแฟติก
ในเฟซ